สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เตรียมตัวตายต้องทำยังไง ในวาระสุดท้าย คลิปนี้นะคะว่ากันด้วยเรื่องของการหมั่นเจริญมรณานุสติ จะช่วยให้วาระสุดท้ายของชีวิต จากไปได้อย่างสงบ แม้ว่าการเจริญมรณานุสติหรือการระลึกถึงความตาย จะเป็นหลักธรรมแบบหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงแสดง แต่ชาวพุทธส่วนหนึ่งยังติดอยู่ในความเชื่อเรื่องของโชคลาง ก็เลยมักจะปฏิเสธที่จะคิดถึงในเรื่องนี้ แท้จริงแล้วเรื่องของความเจ็บป่วย เรื่องของความตายนั้น เป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากไม่ได้มีการเตรียมตัวเอาไว้ก่อน จะเกิดความทุกข์มาก เมื่อเรื่องเหล่านี้มาถึง พระพุทธองค์ได้ตรัสสรรเสริญมรณานุสติไว้ว่า อันบุคคลทำให้มากแล้ว ในเรื่องของมรณานุสติ ย่อมมีผลใหญ่ อย่างลงสู่พระนิพพานเป็นที่สุด และพระพุทธองค์ได้เคยตรัสกับพระอานนท์ว่า ตถาคตนึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก มรณานุสตินั้น สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลสังฆปรินายก ได้นิพนธ์เอาไว้ในหนังสือ วิธีสร้างบุญบารมี ว่ามรณานุสติกรรมฐานนั้น โดยปกติเป็นกรรมฐานของผู้ที่มีพุทธจริต คือคนที่ฉลาด การใคร่ครวญถึงความตาย เป็นการพิจารณาถึงความเป็นจริงที่ว่า ไม่ว่าคนและสัตว์ทั้งหลาย เมื่อมีเกิดขึ้นแล้ว ย่อมเจริญวัยเป็นหนุ่มสาว เฒ่าแก่ แล้วก็ตายไปในที่สุด ไม่อาจล่วงพ้นไปได้ทุกผู้คน ไม่ว่าจะเป็นคนยาก ดี มี จน เด็ก หนุ่มสาว เฒ่าแก่ สูงต่ำ เหลื่อมล้ำกันด้วยฐานันดรศักดิ์อย่างใด ในที่สุดก็ทันกัน และเสมอกันด้วยความตาย ผู้ที่คิดถึงความตายนั้น เป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิต ไม่มัวเมาในชีวิต เพราะเมื่อคิดถึงแล้ว ย่อมเร่งกระทำความดีและบุญกุศล เกรงกลัวต่อบาปกรรม ที่จะติดตามไปในภพชาติหน้า ผู้ที่ประมาทมัวเมาต่อทรัพย์สมบัติ ยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่นั้น เป็นผู้ที่หลง เหมือนกับคนที่หูหนวกและตาบอด ซึ่งโบราณกล่าวตำหนิไว้ว่า หลงลำเนาเขาป่ากู่หาพอได้ยิน หลงยศอำนาจ ย่อมหูหนวกและตาบอด และกล่าวไว้อีกว่า หลงยศลืมตาย หลงกายลืมแก่ และความจริงก็มีให้เห็นอยู่ทุกวันนี้ ที่บางคนใกล้จะเข้าโลงแล้ว ก็ยังหลงและมัวเมาในอำนาจวาสนา ตำแหน่งหน้าที่ จนลืมไปว่า อีกไม่นานนั้น ตนก็จะต้องทิ้ง ต้องจากสิ่งเหล่านี้ไป แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนได้หลงมัวเมา เฝ้าแสวงหาหวงแหน เกาะแน่นอยู่นั้น ก็จะต้องสลายไปพร้อมกับความตายของตน สูญเปล่า ไม่ได้ตามติดกับตนไปด้วยเลย แล้วไม่นาน ผู้คนที่อยู่เบื้องหลัง ก็ลืมเลือนตนไปซะสิ้น ดูเหมือนกับวันเวลาทั้งหลาย ที่ตนได้ต่อสู้เหนื่อยยาก ขวนขวายจนได้สิ่งดังกล่าวมานั้น ต้องโมฆะสูญเปล่าไป โดยหาสาระประโยชน์อันใดไม่ได้เลย มรณานุสติไม่ใช่ความยินดีในความตาย ดังที่กล่าวมาแล้วว่า มรณานุสตินั้นเป็นการหมั่นระลึกถึงความตาย เป็นการพัฒนาจิตให้รู้โลกตามที่เป็นจริง และเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม เมื่อวันเวลานั้นมาถึง ท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุได้บรรยายไว้ในหนังสือ ปัจฉิมอาพาธว่า การเรียนรู้ชีวิตใกล้ตาย ทำให้มีปัญญาที่สมบูรณ์ขึ้น เราจะศึกษาความเจ็บ ความตาย ความทุกข์ให้มันชัดเจน ไม่สบายทุกที ก็ฉลาดขึ้นทุกทีเหมือนกัน นอกจากนี้ท่านยังได้ให้ข้อเตือนใจว่า การตายเป็นหน้าที่ของสังขาร อย่างไม่มีทางเปลี่ยนแปลงแก้ไข นอกจากการต้อนรับให้ถูกวิธี การเจริญมรณานุสติจึงไม่ใช่เรื่องของการเชิญชวน ให้ยินดีในความตาย แต่เป็นการทำความเข้าใจในกฎของธรรมชาติ ซึ่งจะต้องเปลี่ยนแปลงและเป็นไปเช่นนั้นเอง ในมหาสุกูลทายิสูตร มัชฌิมปนาตมัชฌิมนิกาย พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่า กายของเรานี้แล มีรูปประกอบด้วยมหาภูตสี่ คือ ดินน้ำลมไฟ เกิดแต่บิดามารดา มีอันทำลายและแตกกระจายเป็นธรรมดา และวิญญาณของเรานี้ก็อาศัยอยู่ในกายนี้ เนื่องอยู่ในกายนี้ เปรียบเหมือนแก้วไพฑูรย์อันงาม มีด้ายขาว เหลือง แดง เขียวหรือนวลร้อยอยู่ในนั้น แม้มรณานุสติหรือการระลึกถึงความตาย จะเป็นการเรียนรู้ความจริงของธรรมชาติ และช่วยให้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท แต่คนส่วนหนึ่งก็ยังกลัวความตายอยู่มาก และไม่อยากแม้แต่จะคิดถึงเรื่องเหล่านี้ บางคนหลีกเลี่ยงที่จะไม่ไปร่วมในงานศพ แต่ยินดีที่จะไปงานฉลองวันเกิด แท้จริงแล้ว การเกิดก็คือจุดเริ่มต้นที่จะตามมาด้วยความเจ็บ ความแก่ และความตาย ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ความตายมาจากความเกิด ถ้าไม่อยากตายก็ต้องอยากเกิด คือไม่มีภพไม่มีชาติ ที่ว่าไม่มีภพไม่มีชาติก็คือ ไม่มีอุปทาน ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ท่านอาจารย์ชาสุภัทโท ได้บรรยายไว้ในหนังสือ กบเฒ่านั่งเฝ้ากอบัวว่า อุปทานเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้าอุปทานนั้นเราปล่อยไม่ได้ เราอยากสงบมันก็ไม่สงบ ท่านได้กล่าวถึงพุทธโอวาทของพระพุทธองค์ว่า ตายนี้มาจากความเกิด ถ้าไม่อยากตายก็อย่าเกิด แต่นี่อยากจะเกิดอีก แต่ว่าไม่อยากตาย พูดกับกิเลสตัณหานี้มันยาก ลำบาก มันถึงมีการปล่อยวางได้ยาก มีการปล่อยวางไม่ได้ดังนี้นี่เอง การต้อนรับความตายต้องทำอย่างไร ในวาระสุดท้ายของชีวิต วาระสุดท้ายนั้นเป็นหนทางที่ทุกคนต้องผ่านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากได้มีการเตรียมตัวไว้บ้าง เมื่อวันนั้นมาถึงจริงๆ จะได้ตั้งรับอย่างถูกวิธี ไม่เกิดความหวาดกลัว ทุรนทุรายจนทำอะไรไม่ถูก การเจริญมรณานุสติจึงเป็นการเตรียมความพร้อมทางด้านจิตใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องทำเอง ส่วนการดูแลเกี่ยวกับความเจ็บป่วย การบรรเทาปวด เป็นเรื่องที่แพทย์จะช่วยได้ ซึ่งถ้าผู้ป่วยได้เขียนเอาไว้ว่า แสดงเจตนาเป็นหนังสือไว้ล่วงหน้า เกี่ยวกับการรักษาพยาบาล ในวาระสุดท้ายของชีวิต ว่าขอให้ดูแลแบบประคับประคอง เพื่อจากไปอย่างสงบ ไม่ประสงค์ให้ใช้เครื่องมือต่างๆ เช่น ไม่ประสงค์จะให้ใส่ท่อช่วยหายใจทางปาก ใส่สายอาหารทางจมูก เจาะคอ หรือว่าปั๊มหัวใจ เหล่านี้สามารถเขียนเอาไว้ได้ เพราะการยืดความตายด้วยเครื่องมือเหล่านี้ จะทำให้เกิดความทุกข์ทรมาน และจากไปอย่างไม่สงบ การเตรียมตัวให้พร้อมในเรื่องนี้ ทำให้แพทย์และญาติ ทราบความประสงค์ที่แท้จริง และถือปฏิบัติได้ถูกต้อง ส่วนเรื่องทรัพย์สินนั้นก็สามารถเขียนเป็นพินัยกรรมเอาไว้ได้ เรื่องเหล่านี้อาจจะต้องขอคำปรึกษาได้จากโรงพยาบาล หรือขอเอกสารแนะนำได้จากสำนักงานสุขภาพแห่งชาติ หากได้เตรียมพร้อมในเรื่องต่างๆดังกล่าว จะเกิดความรู้สึกว่าได้จัดการภาระที่ค้างค้างเสร็จสิ้นแล้ว จิตใจจะเบาสบายขึ้นในระดับหนึ่ง แต่ก็มีบางกรณีที่ผู้ป่วยเกิดความกังวลกับความเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ และอยากจะให้ความตายมาถึงเร็วๆ เพื่อให้พ้นจากสภาพที่เป็นอยู่ กลายเป็นความทุกข์ ความกังวลอีกแบบหนึ่ง เรื่องนี้คงจะต้องทำความเข้าใจในความจริงของธรรมชาติ ว่าการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ล้วนเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ตามเหตุและปัจจัย ที่ไม่มีใครสามารถไปกำหนดได้ อย่าลืมหลักธรรมที่ว่า ความอยากมีอยากเป็นก็เป็นทุกข์ ความไม่อยากมีไม่อยากเป็นก็เป็นทุกข์ ทั้งภวตัณหาและวิภวตัณหา ล้วนนำมาซึ่งความทุกข์ มรณานุสติหรือการระลึกถึงความตาย จึงไม่ใช่การยินดีในความตาย หรือเกิดความเบื่อหน่ายชีวิต จนอยากจะจากโลกนี้ไปเร็วๆ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดวิธีเตรียมตัวทำอย่างไร เมื่อวาระสุดท้ายในชีวิตมาถึงนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ